เป็นไงบ้างคะ
ซาร่าค่ะ
ครับก็เป็นช็อปที่ใหญ่มากครับ
ซาร่า
แล้วก็แบบมีหลายแบรนด์รวมอยู่ในนี้ด้วย
อืม
โอ้โห
ใช่ครับแบบโดยด้วยความที่ผมเป็น sports person อยู่แล้วครับ
พี่นะครับเป็นสายถนนสาย
อ่า
ก็ได้เห็นแบบอะไรพวกนี้แบบเกี่ยวกับกีฬาเยอะมากๆเลยครับก็รู้สึก
trail ครับผมโตต้าครับจากภูแค่ห้า
นี่ก็น่าชื่นชมมากๆจากน้ำหนักเท่าไหร่นะคะพี่นะ
ดีใจมากๆเลยครับที่แบบเออ Supersports ได้ นำเข้าแบรนด์หลาย ๆ แบรนด์มา
หนึ่งร้อยกิโลครับ
รู้สึกว่าแบบถ้าสมมติแบบคนที่เล่นกีฬาเนี่ย
หนึ่งร้อยกิโลเพราะวิ่งเปลี่ยนชีวิตจนเป็นแบบนี้
อยากจะมาหาซื้ออุปกรณ์กีฬา เราก็สามารถมาที่ซูเปอร์สปอร์ตได้เลย
วิ่งมาขนาดไหนครับพี่
เพราะว่าแบบ
วิ่งมา
มันรวมของทุกทุกกีฬาแบบที่เยอะมากๆ
สิบสองปีโอ้ถือว่าสุด
แต่จริงๆ
ไว้อยู่แล้ว
ยอด
ก็ลงมาสลิมแบบนี้มานานมาก
แล้วก็แบบ สามารถมาเลือกซื้อได้ที่ซูเปอร์สปอร์ตเลยครับ
ใช่ครับ Supersports ทุกสาขาเลยครับ
แล้วหลายปี
เหรอ
นะคะแล้วก็เป็นแรงบันดาลใจให้กับหลายๆท่านที่มีน้ำหนัก
อย่างเมื่อกี้มีหลายโซนเลยเดินมาแล้วเป็นไงบ้างคะชอบโซนไหนบ้าง
สำหรับผมนะครับก็ชอบโซนกอล์ฟมากๆเลยครับเพราะว่า
เยอะๆ
ครับผม
เอ่อ selection ของกอล์ฟนี่มีเยอะมากๆเลยครับแบบมี
ครับ
สวัสดีครับอนันต์บัวโส
หลายแบรนด์มากแล้วแบบ
อ่า
ภางครับเป็นนักไตรกีฬา
มีแบรนด์ที่แบบเอ้ยหายากด้วยครับก็รู้สึกว่า
ทางแข่งระยะ
ดีใจมากๆเลยครับที่ Supersports ได้
ไอรอนแมนพันเอและสามเคครับ
นำแบรนด์หลายๆแบรนด์มาอยู่ใน Supersports ครับเพราะว่าผมได้
โอ้โหชอบอะไรมากที่สุดในสามอย่างคะ
จักรยานครับแล้วก็
เดินเล่น
จักรยาน
วิ่งดี
เดินเล่นครับ
ส่วนตัวเราเป็นชอบฟุตบอล
วิ่งดีด้วยแล้วแสดงว่าว่ายน้ำไม่ชอบเลย
ใช่ครับถ้าเป็นผมผมน่าจะเลือกฟุตบอลมากกว่า เพราะว่า
ได้หมดครับ
เป็นกีฬาที่เรา
อ่
ต้อง
ถนัดถนัด
า
balance
แล้วก็แบบ
แต่พอว่ายน้ำขึ้นมาจักรยานนี่ซัดเต็มที่เป็นผู้นำเลยแล้วตบท้ายด้วย
ไม่ได้มีแค่แบบอุปกรณ์กีฬามันยังมีแบบเสื้อ ทีมฟุตบอลมีทีมชาติ
balance ทุก
มี
วิ่ง
อย่าง
แบบทีมสโมสรอะไรที่มันเยอะมากครับ
อ่า
ก็รู้สึกว่า
โอเค
คนที่ชอบฟุตบอลก็น่าจะรักที่นี่เหมือนกัน
ยอดเยี่ยมมากๆต้องบอกว่าก่อนเลยจริงๆ
ใช่ครับ
อย่างกรอบรูปแบบใหม่ก็ใหญ่มาก
กับไตรกีฬานะคะ
ครับผม
จริงครับคือแบบ
เลยแล้วกันนะครับ
เป็นสาขาที่ใหญ่มากจริงๆแบบ
สวัสดีค่ะพี่นาธนุชนะคะเป็นนักวิ่งสาย
คือส่วนตัวผมเนี่ย คือเข้าซูเปอร์สปอร์ตอยู่แล้วแบบเพราะมีสาขาเยอะ
ค่ะ
ครับผม
มากตามแบบตามห้างอะไรพวกนี้แต่ว่า
สตรอเบอรี่นะครับ
สาขานี้คือใหญ่จริง
สวัสดีครับผม
ใหญ่มากเลยครับสามารถเดินเล่นเป็นวันได้เลยครับ
เทลจากเทสเนอร์
วันนี้ตั้งใจจะช็อปอะไรกลับบ้าน
ครับผมวิ่ง trail มารัวๆเลยนะวันนี้นะพี่กายนะ
ตั้งแต่ชอบอะไรกลับบ้านบ้างครับ
โอ้วันนี้แหละครับตั้งใจช็อปอะไรกลับบ้านก็
วิ่ง
อ่าน่าจะเป็นเสื้อกีฬาครับเสื้อแล้วก็ชุดกีฬา
ครับผม
อ่า
เพราะว่าช่วงนี้แบบชุดกีฬาน้อยหน่อย
หนึ่งร้อยกิโลเมตร
หนึ่งร้อยกิโล
จริงปะเนี่ย
หนึ่งร้อยกิโลเมตร
<laughs> ไม่ไม่จริงครับแต่ว่าแบบ
เห็นอยู่ไม่ใช่หลาย น้อยคนที่จะวิ่งได้
you know แบบ you ก็ได้อัปเดต
นะคะ
อ่าอ่าชอบชอบ
อ่ะ
จริงครับพี่
ใช่ชอบมันชอบคนมันชอบอะครับ
สำคัญมากๆกับการฝึกซ้อมช่วงนี้งานเยอะมาก
ถ้าเป็นกล้องก็น่าจะเป็นเรื่องแบบ
ใช่ล่าสุดได้อันดับที่เท่าไหร่ครับ
รองเท้าวิ่งนะกันเพราะว่า ช่วงนี้รู้สึกว่าออกกำลังกายเยอะครับก็น่าจะรองเท้า
อ๋อครับ
ครับ
วิ่ง
เดินเดินเดินบ่อยเดินบ่อย
ใช่แบบ cardio อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็อาจจะแบบ
โอ้โห
มีแบบอุปกรณ์ที่พี่เขาแนะนำพวกแบบถุงมือเพราะแบบ
พี่การขออนุญาตตั้งแต่สองกิโลแรก
ทำไมครับพี่
พอเข้าเข้ายิมถ้ามัน
ขึ้นรถ
ขึ้นรถ
ไม่ใช้ถุงมือมันก็จะแบบ
ไปรอข้างหน้า
อ๋อแบบ
มันจะ
ถ้า
มือ
ด้าน
เก้าสิบแปดเดี๋ยวไปรอเพื่อนข้างหน้า
ใช่ครับมือจะด้านมือจะเป็นแคลสครับ อ๋อแล้วก็อีกอย่างเลยนะครับก็คือว่า
ครับพี่
เขาไม่ให้ค่ะแบบนั้น
อยากช็อป <laughs> ก็คือ ช็อปพวกเรื่องกอล์ฟครับเพราะว่า
ไม่ได้นะครับ
อ่า
ต่อกันเลยนะครับ
รู้สึกว่าตอนนี้ ชุดกอล์ฟผมเริ่มเริ่มที่จะเก่าแล้วครับแต่ก็ไม่เก่ามากนะแต่ว่า
สวัสดีค่ะน้องอรัญญาหินฟูค่ะจากพูม่าค่ะ
ครับผม
เริ่มเก่า
เหมือน
ว่า
แล้วครับผมครับจิกพ่อมาครับอยากมีของตัวเองบ้าง
กันใช่ไหมคะวิ่งระยะ สายถนนค่ะสายถนน
สายถนนนะครับนี่
งั้นฝากนะคะคน
ค่ะ
ล่าสุดเห็นว่าได้ที่สามโอ้หญิงไทยบาง
รักกีฬาห้ามพลาดเลยให้มา
ครับก็
แสน สี่สองกิโลเมตรด้วย
สำหรับกีฬานะครับก็ถ้าสมมติเนี่ย
ไม่ง่ายนะคะเพราะว่าต้องวิ่งขึ้นเขาสามมุก
ใครต้องการอุปกรณ์ใหม่ๆเจ๋งๆที่แบบเป็นเทคโนโลยีใหม่หรือว่าใครยังคิดไม่ออกว่าจะมาซื้ออะไรก็สามารถมาเดินดูที่นี่ก่อนได้เพราะว่ามีอุปกรณ์สำหรับหลายกีฬามาก
ช่วงขึ้นเขาสามมุกนี่ อยากวิ่งหรืออยากเดินเอาจริงๆอยากวิ่งค่ะอยากวิ่งอ๋อ
ใช่ครับ
ค่ะเพราะหลายๆคนถ้าเป็นมือใหม่จะบอกว่าเดินดีกว่า
โอ้ย ขออีกนิดนึงไหมครับ
นะคะแต่ว่ามืออาชีพเดินไม่ได้
ก็ สำหรับฟุตบอลนะครับก็
เร็วๆค่ะ
เอาเข้าไงยังไงดียังไงยังไงดียังไงดี
อ๋อสำหรับฟุตบอลนะครับก็คือผมอะ
ครับผมผมโยโยธินยา
ไป train มาแล้วไป train ฟุตบอลมาแล้ว
อ่าคือคือแบบส่วนตัวพวกเราเนี่ยในซีรีส์พวกเราก็คือ
ก็เป็น วิ่งทีมชาติครับก็วิ่งแข่ง
แบบจะมีซ
มีซี
ี
ครับ
นที่
นที่จะเล่น
ผมแต่ว่า
มี
ฟุตบอล
ตอนนี้เรา
ฟุตบอล
แข่งฟุตบอล
ยัง
ด้วยเป็น
เข้าร่วมงาน
ครับ
แบบทีมนักกีฬา
วิ่งอยู่ใช่ไหมครับ ก็
ใช่ครับ
แล้วคือระหว่างแบบ
ยังวิ่งอยู่ครับแล้วก็เป็นโค้ชให้โย
ในพอระหว่างแบบพักปุ๊บพวกผมก็แบบลงไป train กันเองเลยว่าแบบ
ติดตามติดตามอยู่ค่ะพี่โยธิน
ใช่ครับ
เป็นยังไงอะไรยังไงบ้าง
ใช่ แบบแล้วคือใน cast เราก็มีนักกีฬาด้วย
สวัสดีค่ะจี้นะคะเป็น
อ่าใช
อ่ามีอูอูเขาที่เป็น
่
นักวิ่ง
นักกีฬาแบบเล่นเก่งมากเล่นโหดมากเตะ
ข้ามระยะวิ่งมาราธอนค่ะก็เป็น
อันนี้บอกได้เหรอ
บอลโหด
ทีมของเอซิกค่ะ
ว่าใครเป็นอะไรบ้าง
นี่นะครับผมนี่วันนี้เราได้
ค่ะโอ้โห
ครับก็
เป็นตัวแทนของแต่ละแบรนด์
ในซีรีส์เราก็จะแบบมีการแข่ง
ค่ะ
มาร่วมงานเปิดตัวซุปเปอร์สปอร์ตวันนี้นะครับ
กีฬาก็รู้สึกว่าแบบ ฟุตบอลก็คือ
ก็ต้องบอกว่ายิ่งใหญ่มากที่สามารถนำทุก
เป็นกีฬากีฬาหลักกีฬาหนึ่งครับ
อ่า
ท่านค่ะไม่
ที่อยู่ใน
ใช่
ว่าจะ trail เอ่ย
ซีรีส์ครับซึ่งแบบมันจะเป็นการบิวความแบบความตึงความแบบตื่นเต้นในซีรีส์ด้วยครับผม
ร้อยกิโลเอ่ยไตรกีฬาเอ่ยระยะถนนมาราธอน
ก็รู้สึกว่ากีฬาบอลนั้นแบบอยู่ใน
ไม่ใช่ของง่ายที่จะอยู่ๆมารวมตัวกันตรงนี้ได้
ซีรีส์เราเฮ้ย มัน <coughs> ต้องสู้
นะคะโอ้
จริง
อะครับ
วันนี้ต้องยอดเยี่ยมมากๆแต่ว่าคง
ก็อุปกรณ์หลายๆอย่างพวกเราก็
ได้
ไม่ต้องให้โชว์หรอกเนาะ
ทีมเข้ามาเลือกจากที่นี่
นี่ไงโชว์ครับ
ใช่ครับ
นี่
นี่
โชว์
นี่แต่ว่าเดี๋ยวให้แต่ละคนเนี่ยไปที่แบรนด์
ใช่ครับได้ที่เมกะ Bangna เลยเพราะเป็นแบบ
ใช่ครับ
ตัวเองแล้วเดี๋ยวจะไปถามว่ารองเท้า
สาขาที่ใหญ่มากจริงๆนะเพิ่งเปิด
ใช่
สำหรับห้า
ด้วย
ใช่ครับ
กิโลควรใส่แบบไหนสิบกิโลควรใส่แบบไหน
พูดถึงอีพีหนึ่งหน่อยที่ไปดูมากับแฟนๆเป็นไงบ้างคะ
อุ้ยดีอยากได้ความรู้มาก
เฮ้ยก็ก็ดีใจมาก
อ่าเนาะ
เพราะจริงๆเลือกก็เลือกแค่ตามความชอบและสวยงามแต่ว่า
ครับที่แบบ ทุกคนมาดู อี พีหนึ่งกับพวกเราจนแบบบัตรโซเอาเลยก็
จุดประสงค์ที่เราควรจะใช้มันสำคัญกว่า
พวกเราก็แบบ
อ๋อมันมีมันมีพี่ดาเนาะเดี๋ยวให้แต่ละคนนะครับ
ดีใจมากที่ทุกคนแบบ ตั้งใจมาหาพวกเราแล้วก็อยากมาดูอี
เดินเข้าไปที่อ่าแบรนด์ของตัวเองแล้วกัน
พี หนึ่งกับพวกเราด้วย
ครับก็สำหรับผมนะครับก็รู้สึกว่า
แล้วเดี๋ยวให้ถามแล้วจะเข้าไปคุยนะฮะ
ดีใจมากๆแล้วก็ตื้นตันใจมากๆเลย
แต่สิ่งที่พี่ดาอยากโชว์
อืม
ที่ซุปเปอร์สปอร์ตเนี่ยเขามีระบบแนะนำรองเท้าวิ่งแบบทรี
ครับที่แบบแฟนๆนั้นแบบได้ มอบความรัก ให้กับเราแบบมาล้นหลาม
ดี Scan
ใช่นี่จุดนี้พี่ดาลองเข้าไป
มากเลยครับแล้วก็ แรงทุกๆแรง
ภูมิใจนำ
ดู
support ที่แบบได้รับมา
เสนอมากเลยค่ะ
ครับผม
ครับก็
เพราะว่าเขาจะมีการวัดเทา
พวกผมนั้นก็จะเอาไปเป็นกำลังใจ้ในการที่จะออก
อ่าฮะ
ให้แต่ละคนเนี่ย
กองแล้วก็ทำงานต่อๆไปครับก็อยากให้ผล
นี่
เลือกรองเท้าให้ได้เหมาะกับตัวเองค่ะ
งานนี้แบบออกมาได้ดีที่สุดแล้วก็อยาก มอบความสุขให้กับแฟนๆทุกคนเลยครับผมก็
ครับผมนี่ใครนะครับที่
ครับก็
อยากให้ซีรีส์นี้แบบเป็นลูกรักของทุกๆคนเลยครับเพราะว่าอยากให้ทุกๆคนดูมองแล้วก็เอ็นดู
มีโอกาสนะครับมาที่ร้านซุปเปอร์สปอร์ตสาขาเมกะบางนานะครับชั้นสอง คุณสามารถมาวัดเท้าแบบนี้ได้ฟรีหรือเปล่าครับ
น้องซีรีส์นี้มากๆเลยครับ
อ่า
อ่าวัดฟรีครับผมไม่มีค่าใช้จ่าย
บอกขายไปแปดสิบเปอร์เซ็นต์แล้วเป็นไงบ้างคะดูตัวเอง
ไม่มีค่าใช้จ่ายครับ เพราะ
โอ
คือ
ฉะนั้น
้
อ่ะจริงๆมันมันเกินคาดกว่าที่พวกเราคิดไว้มากว่าแบบ
ต้องเอาละนะคะเพราะว่ามันเป็นการเลือกรองเท้าที่สำคัญโดยเฉพาะ
คือตอน
จริง
อย่างกับคนที่เท้าไม่ได้ปกติ
พวกเราเล่นเองเราก็ไม่รู้ว่ามันดีแค่ไหนเพราะว่า
ที่เขาเรียกว่าเท้า
ใช่ครับไม่รู้แบบมันจะออกมาเป็น
คือ
เต็ม
ไม่
ยังไง
หรือเท้าแบน
เคยเห็น
อ่า
ค่ะ
เหมือนกัน
ใช่
ใช่ครับแต่ว่าแบบคือ
เพราะไม่งั้นถ้าเราเลือกรองเท้าไม่เหมาะกับเราเนี่ยเราอาจจะวิ่งไปนิดนิดเดียวเราบาดเจ็บละ
ตอนที่ดูออกมาหูภาพสวยมาก แบบทุกอย่างแบบทุกอย่างสวยมากเลยครับแบบ
ถูกต้อง
แล้วมัน
เออแบบ
ครับ
จะทำให้เราไม่อยากวิ่งต่อ
น้องก้องก็เล่นดีมากอย่าง
ใช่ครับพี่
นะคะเพราะ
นี้
ดา
ฉะนั้นแวะมาตรงนี้เป็นสิ่งที่สำคัญมากกับการเลือกรองเท้า
ครับแบบเออพี่ๆทุกคนก็เล่นดีมากๆเลยครับก็รู้สึกว่า
ครับผมขอบคุณมากเลยนะ
ภูมิใจในตัวน้องก้องมากที่แบบเออ
ขอบคุณมากนะ
ครับ
เรามาถึงจุดนี้แล้วแล้วก็ภูมิใจในตัวตัวเองที่
คะที่มีสแกนนะคะสนใจมาดูได้เลยค่ะ
ตัวเองนั้นออกมา
โอเค
แบบเราเป็นพี่หมื่นฟ้า
อ่า
แบบที่หล่อมาก
อันแรก Red Runner ไหม
ก็ ดีใจครับที่
ได้เลยค่ะ
Red Runner
เรามาตั้งแต่แบบจากเริ่มต้น
ใครพอจะแนะนำ
ๆใช
นะจนแบบวัน
ผมได้บ้างไห
่
นี้เราก็มีซีรีส์เป็นของตัวเองแล้วแล้วก็
มครับ
สมมุติขอแค่สายซักซักซ้อมสิบกิโลสบาย
ดีใจมากจริงๆครับที่ ทุกคนชอบด้วยเพราะว่า
ครับ
สบายค่ะเน้นเข้าร่วมแต่ไม่เน้นเข้ารอบเลย
รู้ว่าแบบทุกคนก็รอคอยมาเหมือนกันไม่ใช่
ใช่ครับ
ค่ะ
มีแค่พวกเราที่รอแบบ
เข้าร่วมไป
พี่ๆทุกคน
พี่ๆแฟนๆทุกคนก็รอเหมือนกันก็
เรื่อยๆสิบกิโลชิวๆมีไหมคะ
ขอบคุณมากครับที่สนับสนุนสนับสนุนพวกผมมาตลอด
อย่างวันนั้นมีเซอร์ไพรส์อะไรให้แฟนๆบ้าง
เพราะอย่างวันนั้นคือเรามีโชว์
อืมใช่ครับมีโชว์
เป็นเพลงที่รักครับแต่ว่าไม่ใช่มีแค่พวกเราสิไม่พวกเราสองคนมี ประมาณเจ็ดคน
เจ็ดคนใช่ครับเป็น cast กี่หมื่นฟ้าครับ
ใช่ครับ
แฟนๆเป็นไงบ้างคะ
ก็ถ้าดูจากที่ feedback มาก็ทุกคนก็ดูชอบนะครับก็
ครับ
ขอบคุณมากๆนะครับที่ชอบ แล้วก็เพลงที่เอาไปร้องก็คือเพลงที่รักครับ
ใช่ครับ
แล้วก็ได้พี่ๆ ATLAS มาช่วยร้องเพลง โอ เอส ที ให้ก็ขอบคุณพี่ๆ ATLAS มากนะครับ
ขอบคุณครับ
ได้ดู react ของแฟนๆไหมคอมเมนต์ว่าเออมันเป็นยังไงตอนแรกดูไปแปดสิบเปอร์เซ็นต์แล้ว
ค่ะเพราะฉะนั้น support ได้ดีและแถมยังส่งไปข้างหน้าได้อีกด้วย
โอ
คือคือตอนดู react อาจจะไม่เห็น
้
เพราะว่าแบบพวกผมก็แบบ
ทำไมครับ
เข่าไม่ค่อย
ดูด้วยครับ
ดูเหมือนกันแต่ว่าได้มาอ่าน
ก็อยากได้ตัว support ดีๆแต่ถ้ามันวิ่งแล้วมันไม่ใช่ไปข้างหน้า
ได้มาอ่าน feedback ตามหลังก็ แบบก็ดีใจที่ทุกคนชอบครับ ก็
ดูมันวิ่งเหมือนกับพี่
เราก็จะพัฒนาต่อไปเรื่อยๆ
ครับ
อันนี้ไม่ใช่แล้วพี่ตา
พอยังเหลือซีรีส์ถ่ายไม่จบพวกเราก็จะแบบตั้งใจทำให้มันดีกว่าเดิมครับ
อันนี้ไม่ใช่แล้วอันนี้ก็เป็นคำแนะนำจากทางแบรนด์ของซอคนี่
ใช่ครับตั้งใจแบบ ออกกอง ครับ แล้วก็ตั้งใจแบบทำให้ผลงานเนี้ยออกมาให้ได้ดีที่สุดเลยครับ ก็อยากให้พี่ๆแฟนๆนั้นภูมิใจกับพวกผมมากๆเลยครับ
หรือว่าไปชีวิตประจำวัน
คือพอวันนั้นที่ฉายไปก็คือรู้สึกว่าแบบเออรู้สึกว่าแบบ
ทำงาน
อุ้ยเราแบบ
ฮึบ
แสดงเอ้ยเราก็แสดง
ฮึบ
โอเคเหมือนกันนะ
เก่งอะเนี่ย
เออแบบมีกำลังใจในการออกกองต่อครับ
ครับ
ตอนนี้นะ
ใกล้ฉายแล้วเป็นไงบ้างคะตื่นเต้นไหมใกล้จะฉาย
ครับผม ขอบคุณนะคะ
อุ้ยตื่น
วันนี้วัน
ต่อ
เต้นมากเลยครับ
ที่วันนี้วันที่เท่าไหร่นะครับ
ที่ผมเห็นเขายกมือ
วันนี้วันที่
สิบ
รอแล้วพี่
สิบ
สี่
ตา
สี่
อีกสามวันจะฉายแล้วก็ตื่นเต้นมาก
วิ่งเลย จากเอซิกนะครับผมสวัสดีครับอีกรอบ
ตื่นเต้นมากๆเลยครับเหลือแค่สามวันเท่านั้นครับ
คือทุกคนทั่ว
หนึ่ง ท
ประเทศไทยทั่วโลก
เพลงได้เลยครับพี่
จะได้ดูกี่หมื่นฟ้าที่เป็นเวอร์ชั่นของพวกเราสองคนแล้วก็แบบดีใจ
ได้เลย
แบรนด์นี้ก็เป็นอีกแบรนด์หนึ่งที่
มากจริงๆแล้วก็ตื่นเต้นมาก
ตื่นเต้นมากๆเลยครับ
support เลิศเลอ็
ก
อืม
ขอให้โหพูดไง
ใช้ศัพท์นี้ได้ป่ะคะ
ได้
ดีพูดไม่ถูกเลย
ได้
แต่ว่าตื่นเต้นมากๆเลยครับก็
เพราะว่าจริงๆเราก็ชอบแบรนด์เพราะว่าจังหวะใส่
ฝากน้องกี่หมื่นฟ้าด้วยนะครับ เพราะว่าเป็นโปรเจกต์ที่พวกเรานั้นตั้งใจทำงานมากๆเลยครับก็
เราเป็นคนเข่าไม่ค่อยดี แล้วพอเวลาจะวิ่งก็เลยรู้สึกว่ามันจะมีปัญหากับการเรื่องเท้าให้คำแนะนำนิดนึง
อยากให้ทุกคนนั้นแบบ enjoy เหมือนกับที่เรา enjoy ซีรีส์ครับ
ครับผม
ก็
ได้ครับก็คือถ้าเป็นสาย support นี่ก็อย่างพวกเรียตัวที่มีเกลหลักๆครับไม่ไม่ว่าจะเป็นพวกเกล
ฝาก ดูด้วยนะครับผม เพราะว่าเรื่องนี้บอกเลย โหไม่พลาด
Kayano พวกนี้ก็จะเป็นสาย support
แน่นอนในปีสองพันยี่สิบสี่นี้นะครับไม่พลาด
เหมาะกับการวิ่ง
ไม่พลาด
ความเข้มข้นความเข้มข้นมันจะประมาณไหนเพราะเห็นเราบอกว่าเออจะปล่อย
daily run ทั่วไปแล้วก็วิ่ง easy สบาย
ค่ะ
แสง
อ่าเข้มข้นประมาณไหนก็คือ
แล้ว Kayano นี่จุดเด่นคือเห็นว่าตรงนี้เขาเป็นตัวดัน
คือผม
มันก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเป็น
ๆใช่ครับก็คือจะ
ใช่ครับ
step step ไปแต่ว่ารับรองว่า
รองรับรองส้นเท้าของเราครับก็ช่วย support รองเท้า
ครบทุกรสชาติ
ใช
ของเรา
ถ้าใค่รเท้าแบนเท้าแฉะเท้าเต็มอะไรอย่างนี้ก็คือเหมาะกับ Kayano เลยใช่
คือตั้งแต่อี พี หนึ่งนะครับรู้สึกว่าเฮ้ย เข้มข้นแล้วโห
ใช่ครับ
ไหมคะ
บอกเลยครับว่าอีพีต่อๆมาเนี่ยเข้มข้นกว่า
ก็คือมันป้องกันการเท้าล้มได้
คือคือจากที่ผมแบบไปฟัง
นี้
ครับแล้วก็ถ้าเราอยากจะวิ่งเร็วก็จะเป็นพวก
spoil จากแบบพี่ๆที่แบบเป็นทีมตัดต่อผู้กำกับมาก็บอกว่าแบบ
Metaspeed ครับอันนี้ก็จะเป็นสายวิ่งเร็ว
อีพีหนึ่งว่าสนุกแล้ว
ค่ะ
ใช่ครับแต่ถ้าเป็น
สองสามคือสนุกกว่า
โอ้โห
พวก
ต้องรอดูเลยครับ
ที่เป็น tempo ก็จะเป็นพวก
อ่า
นี้
Epic Speed ครับ
ช่วงนี้ออกอีเวนต์เยอะเลย
อ่าก็จะวิ่งเร็วระดับหนึ่งครับแต่ก็ใส่
โอ้ยก็
ออกงานบ่อยเหมือนกัน
เป็นประจำได้
ก็ช่วงนี้ก็คือแบบพอถ่ายใกล้จบแล้วแล้วก็แบบจะมีเวลาออกมารับงานบ้าง
ค่ะแล้วอย่างที่พี่ใส่ คืออยาก
อ่า
ก็
ใช้แบบว่าเทพเขา
ใช่ครับ
หลังจากที่เราไม่ค่อยได้เจอพี่ๆแฟนๆคลับทุกคนมานาน
ใช้ ว่าเทพเขาใส่แล้วเขาวิ่งเร็ว
เพราะว่า
แต่ผมผมอยากถาม
เราก็มีช่วงที่แบบ
easy ก็จะใส่อีกรุ่นหนึ่งก็ใส่พวก Novablast ครับ
มีช่วงที่ถ่าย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 เพราะว่า
Superblast ก็ใส่วิ่ง
ต้องเอาให้มัน on ให้ทัน
easy run
ถ้าเราใส่แบบ
ก็
ใช่ครับ
เทพเราจะวิ่งเร็วแบบพี่ไหมคะจะวิ่งเร็ว
รู้สึกว่าก็ดีใจที่ได้ออกมาเจอพี่ๆทุกคนด้วยเหมือนกันครับ
ต้องซ้อมค่ะและสำคัญใส่เอ
ใช่ครับก็รู้สึก
ผม
ซิกยังไงก็ยิ่งดี
ว่าได้เหมือนออกมาจากถ้ำครับจริง
ผมดูคลิปของคุณจี้อยู่นะ
เหมือนแบบได้ชาร์จพลัง
ๆใช่ครับได้ชาร์จพลังแบบได้รับพลังดีๆแบบจากพี่ๆแฟนๆมาทุกคนครับ
ซ้อมเยอะมาก มีคำแนะนำสำหรับคนที่อยากจะเริ่มต้นวิ่งไหมครับ
ก็รู้สึกดีมากๆเลยครับแล้วก็รู้สึกดีใจมากๆที่ได้เจอแบบพี่ๆแฟนๆอีกครั้งหนึ่งครับ
ค่ะก็อาจจะ
ก็อยากให้เจอกันแบบนี้ต่อๆไปนะครับ
อันดับแรกเลยค่ะหา
ครับ
ไปอีกนานๆเลย
รองเท้าที่สวยแล้วก็ถูกใจก่อน
แต่เขาบอกว่าซีรีส์ยังไม่ on เลย
อ๋อสวยและ
อ่า
แฟนคลับให้กำลังใจทุกคน
ถูกใจก่อน
ใช่ถ้าเกิดเราได้แบบ
ก็
item ที่แบบว่าเป็นแรงจูงใจ
ก็ขอบคุณพี่ๆมากที่แบบติดตามพวกผมมาตั้งแต่แรก
เราก็จะรู้สึกอยากออกไปวิ่ง
ๆเลยก็ ตอนนี้พวกเราก็กำลัง
โอเค
อืมนี่คือเทคนิคสำคัญ
จะมีซีรีส์แล้วนะครับก็
ใช่ไหมคะเนาะ
สำหรับใครที่ผ่าน
ใช่ค่ะ
มันจะแบบรู้สึกว่า
ไปผ่านมาก็สามารถแวะมาดูซีรีส์ของพวกเราได้นะ
ไป
พอเริ่มเบื่อเราก็จะ
กี่หมื่นฟ้า วันที่
ซื้อ
หา
สิบเจ็ด
คู่ก่อน
รองเท้าคู่
วันที่สิบเจ็ดนี้นะครับ
พี่มีกี่คู่ผม
พฤศจิกายนนี้
ใช่ครับ
อยากรู้มากเลย
ก็จะออนแล้วครับ
ครับผม
เยอะเหมือนกันค่ะ
สิบเจ็ดพฤศจิกายนนี้นะครับ
ไม่กล้านับ
ไม่กล้านับค่ะ
กี่หมื่นฟ้าครับด้วยนะครับผม
ครับผมอ่ะนี่ก็เป็นคำ
โอเคค่ะ
แนะนำเล็กน้อยนะครับจากทีมเอซิกนะครับผมต้องขอขอบคุณ
ยับขอบคุณครับ
อินเสิร์ตนิดนึงนะ
ทั้งสองคนมากเลยนะ
ขอบคุณคร
ขอบคุณมากเลยันะคะขอบคุณ
บ
ครับผม
มากค่ะถ้าเราใส่
โอเคเดี๋ยวถ่าย